ตื่นเต้นนะครับ
ใช่ครับ วันนี้เราก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของทาง
ใช่
MILLE นะครับผมกับ
ใช่ครับ
MILLE Whitening Rose Peptide 9 Complex Collection ครับ
นี่
ใช่ซึ่งแบบว่า
เป็นยังไง
บอกเลยว่าคอลเลกชันนี้คือให้ความกระจ่างใสคูณ4ไปเลยครับผมเพราะว่าเราคัดสรรวัตถุดิบดีๆมาหมดแล้วนะครับ
ครับ
ทำงานบ้านมาอย่าง
แล้วก็รวมถึงเรื่องของ
น้องนะน้อง
ที่จริง
ริ้วรอยต่างๆนี่บอกเลยว่าน้องใหม่ของเรานี่ช่วยทุกคนได้แน่นอนครับ
นัททำการบ้านมาอย่างดี
นี่โอ้โฮสุด
เยี่ยม
เยี่ยมมาก
ยอดมาก
เออ
เก่งมาก
มีทริคหรือแบบการดูแลรักษาแบบผลิตภัณฑ์อะไรของเราไหม
ครับ
เคล็ดลับ
ครับเคล็ดลับ
อ๋อโอ้ยก็
นะ
เทคนิค หลักๆของผมเลยก็คือแบบว่าพักผ่อนให้เพียงพอครับผมแล้วก็ดื่มน้ำในปริมาณที่
ครับ
พอเพียงครับ
ครับผม
ใช่ฮะอันนี้สำคัญกับผมมากๆครับผม
ใช่ ใช่ ครับใช้ MILLE ครับผิวสุขภาพ
เอาเว้ย
แต่พี่เล็กเราเป็นสาย
นั่น อุ้ย
healthy นะ
อะไรนะใช่ครับก็ออกกำลังกายออกกำลังกายครับผม
เราเป็นสาย healthy อยู่แล้ว
ออกกำลังกายก็จะช่วยได้ครับ
เออ
ใช่ใช่
ใช่ healthy
ช่วงนี้แบบว่าหลัง
ทานอาหารที่ดีครับ
เออ
ครับ
ใช่
มินเร่จะเป็นตัวเสริม
MILLE เป็นตัวเสริมครับผมก็จริงๆมันต้องเสริมอยู่แล้วเนอะทุกคนก็ต้องแบบมีผลิตภัณฑ์ช่วยแบบช่วยต่างๆครับผมใช่ครับ
อ่าฮะ
MILLE ก็จะเป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับ
อืม
อ่ะโอเคฝาก
ใช่
อ่ะฝากหน่อย
ฝากกับงานเลย
ครับ
ฝาก
ฝากงาน
ครับผมก็
ทำมิเล่วันนี้หน่อย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม MILLE Whitening Rose Peptide 9 Complex นะครับผมก็เปิดตัวลายใหม่แล้วก็ฝากสินค้าของ
ครับผม อืม
MILLE ด้วยแล้วจริงๆนอกจากนี้ก็ยังมีพวกครีมกันแดดแล้วมีพวก ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับผมก็มาดูได้เลยใช่ครับ
primer ของเราใช่ครับ
ฝาก MILLE ด้วยครับ
นะครับก็ขอฝากด้วยครับ
ใช่ฝาก MaxNat ด้วยครับ
โอเคค่ะ
ครับ
ครับ
อ่ะ
อ่ะวัน พรุ่งนี้จะมีงาน
ครับ อ๋อ
โอ้ย
แฟนมีตใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับผมพรุ่งนี้ก็จะเป็น
อ่า ยังไงบ้างครับ
fan meet ครั้งใหญ่ของเราเลยนะครับผมเพราะว่าเรามาจัดที่กรุงเทพแล้วนะครับผมก็เป็น
อืม
fan meet Two Worlds ของพวกเรานะครับก็พรุ่งนี้นะครับวันที่3นะครับผมก็ที่สยามพิฆเนศนะครับผมก็ที่สยามวันนี้เองนะครับผม
ใช่ครับ อืม ก็เดี๋ยวเจอกันเลยเพราะว่าเราก็เตรียมกิมมิคอะไรบางอย่าง
ใช่ครับ ใช่
ที่คาดว่าจะไม่เหมือนประเทศก่อนๆแน่นอนครับ
ใช่ครับคิดว่ามาแล้วต้องชอบแล้วก็ได้รับความประทับใจกลับไปแน่นอนครับผมถ้าใครที่ยังไม่มีบัตรทำยังไงน้องนัท
ใช่ครับ อุ้ยต้องกดเลยตอนนี้นะครับผมเพราะว่า
นี่
ก็ต้องกดเลยเดี๋ยวนี้เลยครับที่ทาง
ครับผม
ticketmelon.com
เออ
ใช่ครับแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันครับผม
จริงๆเรามีงาน fan meet มาเยอะแล้วเนอะ
ครับ
อืม
แต่พอ fan meet ครั้งนี้มันมีความพิเศษยังไงอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยครับก็ครั้งนี้จะได้ทำอะไรที่ยังไม่เคยทำที่
ว้าวยังไงครับ
fan meet ที่ไหนมาก่อนครับผมใช่แล้วก็เป็นแบบที่ไทยด้วยได้เจอแฟนชาวไทยด้วยแล้วก็แบบหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาแบบโอ้โฮนานแล้วก็จะแบบได้รับพลังความคิดถึงจากพวกเราไปเต็มเปี่ยมแน่นอนครับ
ใช่ ได้ครับ
อย่างโชว์มันมีความพิเศษยังไงน้องนะ
โอ้ยก็
special ไหม
เออ
ว้าวยังไง
เออ
คือเหมือนโชว์ที่ทุกคนอยากเห็นที่ทุกคนคิดว่าพิเศษก็จะมีให้เห็นนะครับแต่ว่าก็ยังจะมีโชว์อะไรบางอย่างที่ เพิ่มความพิเศษให้กับตัวงานเข้าไปอีกหรือว่ามีกิมมิคอะไรบางอย่างกิจกรรมอะไรหรือเปล่าที่ทุกคนน่าจะ enjoy ไปกับพวกเราครับ
ครับ
น้องรัฐจะโชว์วาดภาพ
จะอุ้ย
จะโชว์วาดภาพ
อาจจะต้องให้น้องคลามมาสิงร่างก่อนครับถึงจะวาดสวย
อา ครับ ครับ
<laughs> อืม
เดี๋ยวใกล้วันเกิดของ
โอ๊ย
แล้ว
โอ้ย
ใช่ใกล้จะถึงวันเกิดแล้ว เป็นยังไงฮะใกล้ถึงวันเกิดแล้ว
ก็ ก็เอาจริงๆตื่นเต้นนะครับเพราะว่าคือนัทอะเป็นคนที่จะตื่นเต้นกับวันเกิดของตัวเองมาตั้งแต่แบบเหมือนตอนเด็กๆอยู่แล้วเนี่ยครับซึ่งแบบว่าพอมันใกล้จะถึงวันเกิดเราเนี่ยเราก็
เดือนสิงหา
ตื่นเต้นมากๆดีกว่าครับใช่เพราะว่าอย่างตอนเด็กๆผมนี่เป็นคนที่แบบถ้าใครแฮปนี่คือผมจะต้องตอบทุกข้อความอะไรเงี้ยครับแต่พอหลังๆพอแบบทุกคนส่งความรักมาให้แล้วแบบ
เยอะมาก
ใช่เหมือนพอเราตอบไม่ไหวแต่ว่าเราเลือกที่จะอ่านทุกข้อความเหมือนกัน
อย่างวันปีนี้จะมีกิจกรรมพิเศษอะไรกับแฟนคลับไหมฮะน้องนัท
อุ้ยก็มีอยู่แล้วเป็นแบบทุกๆปี ปีนี้นะก็จะร่วมทำบุญกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับผมวันที่ 12 สิงหาคมนี้ครับผมก็มาทำบุญร่วมกันครับแล้วก็นั้นมีเปิดรับบริจาคด้วยครับผมเพื่อเดี๋ยวเราจะรับบริจาคแล้วก็จะไปบริจาคกับทางโรงเรียนครับผมเป็นทุนการศึกษาแล้วก็กับทาง
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นมูลนิธิเกี่ยวกับสัตว์ด้วยครับ
ส่วนข้างๆเตรียมอะไรยังไง
ของมอเชียงใหม่
ครับ
บ้าง
ที่ไหน
ผมก็
อะไรพิเศษ
อะไร
รอ Happy Birthday แล้วครับผมรอ
อ๋อของมอเชียงใหม่
Happy Birthday แล้ว
จองอยู่แล้วว่าจองอยู่แล้วตลอดอยู่แล้วไหม
อะไรนะ ใช่ครับโอ้ก็รอ Happy Birthday อยู่แล้วครับผมแต่ยังไม่บอกดีกว่าว่าปีนี้จะเป็นยังไงครับผมก็รอเอาไว้เก็บไว้ดูดีกว่า
เซอร์ไพรส์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไหม
ก็ต้องรอติดตามครับผมเดี๋ยวเขาจะรู้ตัวเอานะ
โจทย์ยากไหมโจทย์ยากไหมกับการหาความพิเศษให้ในวันเกิดของนัท
ยากครับคือมันก็ไม่อยากทำอะไรที่มันเหมือนเดิมเนอะก็อยากจะเปลี่ยนการ Happy Birthday ไปเรื่อยๆครับผมก็ต้องเป็นโจทย์หนึ่งครับก็ต้องรอดูครับผมว่า
ตื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว
อ่า
ปีนี้จะเป็นอะไรฮะ
แฮปมากี่ปีแล้ว
โอ้โห
โอ้แฮปมา
ปีห้าปีนี้ปีที่หกโอ้ยปีที่ห้าสิหลายโอ้ใช่ครับ
ปีที่6แล้วนะ ปีที่5ปีที่6 ใช่ ใช่ครับ
งั้นแสดงว่าคือต้องเพิ่มระดับขึ้นไป
คิดว่าไม่หลาย
ต้องเพิ่มดีกรีหน่อยเพิ่มดีกรีหน่อยแล้วมารอดูกันว่าปีนี้จะเป็นอะไรนะฮะ
เรื่อยๆ แสดงว่าเตรียมพร้อมแล้ว
คิดไว้อยู่ คิดไว้อยู่คิดไว้อยู่
นัทเตรียมตั้งรับยังไงคะลูก
ผมเหรอครับ
กับความพิเศษเซอร์ไพรส์จากพี่แม็ก
ทำใจให้สบาย <laughs> ทำใจให้โล่งๆแล้วก็
ทำใจให้สบาย เออใช่
รอรับความตื่นเต้นแล้วกันแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเข้ามาในอนาคตหรือเปล่าแล้วก็ standby ไว้ครับ standby รอ
แต่เป็นสิ่งดีๆแน่นอนครับเป็นสิ่งดีๆแน่นอน
เฮ้ย เฮ้ยแต่คิด
แล้วส่วนตัวเรามีอธิษฐานขอพรอะไรคือของขวัญพิเศษอะไรอย่างนี้ไหม
โหก็ มี วันเกิดผมก็คิดว่าวันเกิดที่จะไปทำบุญกับพี่ๆแฟนคลับเดี๋ยวคิดว่าจะได้แบบขอพรร่วมกันเลยครับแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีขอพรแบบปกติเกี่ยวกับพวกเรื่องแบบโชคเรื่องแบบว่าขอให้แบบคนรอบตัวมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ
ปกติเวลาไปทำบุญกันไหว้พระขอพรนะน้องนัทจะนานมากไม่รู้ว่าขออะไรอยู่
เอาขออะไรพี่แม็กสงสัยแล้วพี่แม็กสงสัยแล้วว่าขออะไรแม็กสงสัยแล้วว่าขออะไร
อธิษฐานอธิษฐานอะไรอธิษฐานอะไร
เฮ้ย
มูอะไรจ๊ะ
อาจจะเกี่ยวกับอะไร
เกริ่นเกินมาสักหน่อยหนึ่งสิ
อะไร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 
แต่แม็กเคยถามน้อง่ไหม
<laughs> ไม ก็
เออ
แม็กเคยถาม
ไม่เคยถามครับไม่เคยถาม
ขอเรื่องงานหรือขอเรื่องความรัก
เดี๋ยวถามพร้อมกันเลยครับ
อ่า
ก็ขอเรื่องงานขอเรื่องงานครับผมแต่เรื่องงานมันก็
อ่า
เรื่องเดียวเหรอ
เออเรื่อง
เรื่องงานมันก็เป็นเรื่องของเราอยู่แล้วไง
อ๋อโอเคโอเค
ใช่
ครับ
เน้นที่งาน
ครับ
หลายปีที่อยู่ด้วยกันน้องแม็กเป็นไงบ้าง
โอ้
ครับ
น้องนัทเป็นไงบ้าง
โตขึ้น โตขึ้นเยอะมากครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้มีความเป็นผู้ใหญ่เยอะขึ้นแบบ
นี่อะไรนะเขาบอก
เยอะขึ้นในทุกๆปีเลยครับผมก็
มีแล้วใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
มีแล้ว
มีแล้วถึงตัวจะดูปุ๊กปิ๊กน่ารักนะครับผมแต่ว่าน้องนัทโตแล้ว
อนุพันธ์
ใช่ใช่แล้วก็รู้สึกว่า
ผมว่ายังแบบ เด๋อๆเหมือนเดิม
มีความรับผิดชอบมากขึ้นทุกปีครับแล้วก็เก่งขึ้นทุกปีเลยครับ
อุ้ยโอ้
น้องนัทอยากให้ของขวัญอะไรบ้างปีนี้ลูกอยากให้ของขวัญอะไรกับตัวเองบ้างปีนี้อ่ะ
โห
ที่อยากได้มีไหมลูก
เออ
โหก็ อยากให้ตัวเองมีความสุขแล้วกันครับเพราะว่าผมว่าการที่เรามีความสุขมันน่าจะเป็น
เออ
พอเรามีความสุขเราก็มีความสุขที่จะอยู่บนโลกมีความสุขที่จะใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับมีความสุขในการทำสิ่งที่เรารักเนี่ยผมก็เลยอยากมีความสุข
อันนี้มันคือของทาง
อ๋อตอนนี้มีความสุขไหมตอนนี้
แล้วก็ขอให้
อันนี้มันคือของทางใจเนอะมีของทางกายอะไรอย่างนี้ไหม
อุ๊ยหมายถึง
เออถึงเป็นชิ้นเป็นอันอะไรแบบนี้
อ๋อโหก็ มีก่อนวันเกิดมีซื้อแว่นใหม่ <laughs> ซื้อแว่นใหม่ตัวเองครับผมมีซื้อแว่นใหม่อีกแล้ว
คืออะไร ไม่แล้ว
เดี๋ยวทุกคนอาจจะได้เห็นกันในอนาคต
ถือเคสหรืออะไรยังไงคะต้องซื้อแว่นใหม่เพราะว่าอะไรหรือว่าอยากได้เฉย
อ๋อเพราะว่า
จะได้เห็นหน้าพี่ชัดๆเหรอ
จะได้เห็นโอ้
อ่า
จะได้มองเธอนานๆเนี่ยแย่งมุกผม
อ๋อ
อ่า
อ่ะ
เอาไม่รู้
อยากจะมองให้ชัดๆกว่านี้อีกหน่อยไง
ขอโทษที
ๆแล้วจำเป็นต้องอยู่ด้วยกันไหมคือเราคาดหวังว่าวันเกิดอ่ะพี่แม็กต้องมาอยู่กับเราด้วยไหม
ครับ โหยก็ เรา
เอามามือนะ
เราไม่ได้
เอาสุภาษาครับสุภาษา
อึกอักแล้วนะ
ไม่เรา เดี๋ยวก็ดูตามเวลาก่อนว่าว่างไหมอะไรหรือเปล่าครับผม
ถามเขาหรือยังเขาว่างหรือเปล่าเขาไปไหม
ก็เดี๋ยวก็ถาม <laughs> ก็เดี๋ยวค่อยถาม
แต่
ไง
หลังจากนี้เราจะมีงานแฟนมีตต่างประเทศเข้ามาเพิ่มเติมอีกเรื่อยๆ
ครับ โอ้ย
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะมีบินไปญี่ปุ่นครับผมแล้วก็
ครับ มีไปญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ครับผมบราซิล
ฟิลิปปินส์ แล้วก็เยอรมันครับผม
ครับผม ใช่ครับก็
อืม
อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะครับผมมารับชม fan meet ของพวกเรากันเยอะๆเลยใครที่แบบสะดวกเนอะแบบ
ใช่ อืม
ก็เรียนเชิญมาไปกับพวกเราครับ
ได้ใครแบบว่ามี plan แบบอยากเที่ยวนอกประเทศกับ MaxNat เนี่ย
ใช
ก็ตามไป
่
ก็ลองตามมาได้เลยครับผม
มาได้เลยครับ
กดตั๋วได้เลย
แต่บราซิลนี่คือไกลมากเลยนะ
โหย
ไกลจริงครับเพิ่งเคยไปเหมือน
เออทำไม
ครับ
กันแบบ
เออ
ออกเพิ่งเคยออกนอกเอเชียครั้งแรกเนี่ย
ได้ยิน ได้ยินมาว่าต้องบินแบบ10 กว่าชั่วโมงหรือ20 กว่าชั่วโมงนะ 24 ชั่วโมงใช่ปะ
20กว่าชั่วโมง ใช่แต่ไม่เป็นไรนะไม่ได้บินคนเดียวก็ไม่เป็นไร
แต่ก็ยังดีตรงเนี้ยแหละ
จริงๆเราเตรียมความพร้อมบ้างอะไรกับการที่ต้องบินไปไกลๆแล้วก็ต้องไปเจอแฟนคลับที่บราซิล
ครับ โอ้ยก็ ไม่ คิดว่าน่าจะเตรียมตัวแบบว่านั่งเครื่องยังไงให้ไปถึงแล้วแบบว่าเราสามารถ boost energy ให้เตรียมพร้อมที่จะเจอบุคคลได้มากที่สุดครับเพราะว่านั่งเครื่องนานจะมีแบบอ่อนเพลียบ้างแต่ว่าพอถึงหน้างานเราก็ต้องพร้อมที่จะแบบส่งความสุขกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
คิดว่าแฟนๆน่าจะตื่นเต้นที่จะได้เจอพวกเราไม่แพ้ที่เราตื่นเต้นที่ได้เจอกับทุกคนเหมือนกันครับ
ใช่ ใช่ เป็นครั้งแรกด้วยไปบราซิลครับ
ใช่ครับ ใช่ๆตื่นเต้นมากว่าจะเป็นยังไง
อย่างโชว์นี่มันจะมีความพิเศษเพิ่มขึ้นไหมหรือจะเหมือนคล้ายๆกันทุกประเทศ
ก็อาจ
โอ้
บราซิลเขาเด่นเรื่องแบบดนตรีนะแบบเรื่องการเต้นเพลงอะไรอย่างนี้เราก็อาจจะต้องแบบอาจจะต้องซ้อมกันหน่อยนะ
เออใช่
อ่า
เต้นแบบบราซิลเป็น
ต้องโยกพร้อมโยก
ใช่ใช่ใช่ครับแซมบ้าแซมบ้า
เอวสะโพกอะไรหน่อย
นะ
โอเคนะ
ครับ
โอเค
ได้
ครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณทุกคนอย่าลืมนะครับผมพรุ่งนี้วันที่3นะสามารถมาให้กำลังใจพวกเราได้
ขอบคุณครับ
ใช่ครับก็เรียนเชิญได้
นะครับผม
เลยซื้อบัตรได้ Ticketmelon ครับ
Fan Meet Two World ครับ ครับผมขอบคุณครับ
อีกสองคนมองกล้องมือถืออีกคนหรือด้วยโลก
เน้นจะถ่ายรูปมาก็
ครับผมนี่อันนี้นะลูกนะ
ครับ
โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
อ่ะแม็กนัทพี่ต่อเลยลูกพี่หนุ่มต่อเลยลูก
พี่หนุ่มกล้องพี่หนุ่มกล้องพี่หนุ่มต่อเลย
โอเคน่ารักมากลูกโอเคเดี๋ยวอีกทีค่ะแนวนอนอีกทีค่ะแม็กนัทโอเคลูกเออเลิศ โอเคได้แล้วลูก
เอาต่อกล้องพี่ต่อเลยครับลูก ขอบคุณครับขอบคุณแม็กซ์ครับลูกแนวตั้ง
พี่เพิ่ม
เอาแนวตั้งแนวตั้งดีลูกพี่ โอเคอ่ะพี่เลิฟ
พี่เพิ่มหนึ่งลูกครับผมโอเคหนึ่งสองสามครับ โอเคเชิญจ้า
อ้าวพี่จอย
อ่ะเชิญจ้า ขอถ่ายเดี๋ยวขอบคุณมาก
ขอบคุณมากไม่ต้องให้คนอื่นเนาะ
ครับ
เอาให้ครบเอาให้ครบลูก
ยาดามาแล้วใช่ไหม
ยอดมาแล้วครับ
ยาดาเรื่องอะไร
งานรุมไง
เอาเรื่อง Netflix ขึ้นอันดับเทรนด์อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งของโลกผ่านไปแล้ว
แล้วก็เอานั้นน่ะแล้วก็เอานั้นน่ะเอาที่พี่แดนบอก
โลกที่ ว่าแบบว่าตอนนี้คือมันดังแล้วเดี๋ยวมัน
ตอนนี้คือนาง อินเตอร์ฮิตมากภาพจารคนแล้ว
น่าจะ เออ ดังคนแล้ว
แต่ว่าต่อไปจะเตรียมตั้งรับกับ
กับกระแสยังไงพี่หนุ่ม
กระแสยังไง
ด้านบวกกระแสด้านบวก
ไหนยกมือเลยจ้า
พี่เน็กโหล่อจัง
เขาหล่อ
เนาะ
ไม่ชุดมันเออนี่มันขึ้นแบบขึ้นข่าว
นัดมันน่ารักแบบน่ารัก
น่ารักแบบ
ลอง
อาโนเนะ
น่ารักแบบหน้าตาลูกหมอน เออคือเห็นนัดแล้วคือน่ารักจังเลยอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้า
มีเคล็ดลับยังไง แม่นัดความน่ารักยังไง
ใสๆอ่ะ
ครับ
น่ารักใสๆ
หนุ่มโชว์มีเขินแล้วครับ
ชอบ
จริงเหรอ
ได้
คือเห็นนัดแล้วคือน่ารักจังเลยอ่ะแต่พี่แม็กหล่อขึ้นเยอะอยู่
<laughs> โอ้ครับ
ไปพิทูลมาใช่ไหมเราอ่ะไปพิทูลมาใช่ปะ
แกะอะไรนะครับ มาดูต่าง
เคล็ดลับซีพี่แม็ก อืม เอามาไม่ได้เหรอ
มันดูเป็นยังไงครับพี่หนุ่ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ออกกำลังกายตลอด
มันดู
ไม่ได้รักพี่แม็กหล่อ